ร้านก๋วยเตี๋ยวแชมป์ ที่ขายมายาวนานนะ สำหรับผมนะ ผมเห็นเขาตั้งแต่ยังหนุ่มยังสาวกันอยู่เลยตอนนั้นนะ <laughs> สมัย อยู่ตรงหน้าโรงหนังอุดิลามานะแต่โรงหนังนั้นปิดตัวไปแล้ว
แก่แล้ว
วันนี้ก็
แก่แล้ว
มาถึงอายุเข้าเลขจะ5แล้วล่ะครับท่านผู้ชม
ใกล้แล้วใกล้แล้ว
ใกล้แล้วครับ ขายดีครับนี่
เหลืองโฟเล็กชิ้นสดพิเศษ
ขายดีมากนะครับ
เหลืองโฟพิเศษเล็ก เล็กชิ้นหมูหันพิเศษ เฮ้ยก็รอให้เขาก่อน
เป็นก๋วยเตี๋ยวแชมป์ที่ อยู่คู่อุตรดิตถ์มานานนะ เจ้าอื่นๆเขาก็เริ่มจะเลิกกันแล้วเพราะว่าอายุมากนะครับเนาะ อันนี้ยังอยู่นะครับ แล้วเขาก็ตั้งอยู่ตรงนี้เลยนะครับตรง สี่แยกบ้านแขกหรือว่าตรงข้ามกับคลินิกฟอกไตอุตรดิตถ์นะครับเนี่ย คลินิกไตเทียมอุตรดิตถ์นะครับอยู่ตรงข้ามเลยนะ อยู่ตรงสี่แยกนะครับ เขาจะปิดประมาณ ตีหนึ่ง นะท่านผู้ชมนะเขาจะปิดประมาณ ตีหนึ่ง เป็นก๋วยเตี๋ยวแชมป์นะ ก็มาอุดหนุนกันได้นะครับ แต่บอกก่อนนะถ้าใครเชียร์แมนยูนี่ <laughs> ไม่รู้
ก็ มาได้ค่ะ
แต่
รับทุกทีม
ถ้าอาร์เซนอลนี่คุณจะได้อะไรที่เต็มพิกัดนะฮะไม่ว่าจะเป็นน้ำซุปผักเส้น <laughs> ถ้าคุณเป็นแฟนอาร์เซนอลนะ รู้กันรู้กัน วันไหนอาร์เซนอลแพ้นะอย่ามาแซวนะ
เหลืองโฟพิเศษ
FC อาร์เซนอลครับนี่พี่เขาเลยตัวจริงฮะ ก็มาทานกันได้เนาะก๋วยเตี๋ยวแชมป์ครับ ผมได้ละเกาเหลาผมสั่งไปเท่าไหร่ครับ
40
40 บาท
อ๋อธรรมดา
40 บาท เกาเหลาครับกินกับข้าวเปล่าครับมันช้ำ <laughs> มันช้ำมันช้ำนะผู้ชม
ช้ำอะไรช้ำใน
ต้องกินเกาเหลาข้าวเปล่า เอาละ
อุดหนุนกันนานแล้วนะ
อุดหนุนกันมานมนานนะกันนี่นะมาอุดหนุนกันได้ผู้ชมข้างในมีโต๊ะนั่ง FC เขาเยอะ นะ FC เขาเยอะนะก๋วยเตี๋ยวแชมป์ พ่อค้านิสัยดีครับคุยกันเป็นกันเองสบายๆครับ FC ก็เยอะเป็นธรรมดานะครับ เอาละผมคงต้องไปก่อนแล้วได้ของกินแล้ว เนี่ยแหละครับท่านผู้ชมร้านก็จะตั้ง อยู่ในที่มันมืดตื้อๆอย่างนี้เลยนะฮะท่านผู้ชมดูดิ มืดมืดเลยนะครับแล้วก็ร้านตั้งอยู่นี่นะครับ ก๋วยเตี๋ยวแชมป์นะครับ แล้วผมก็สั่ง กะเพราปลาหมึก ที่ร้านตากับยายนี่ สั่งไว้แล้วนะไม่รู้ได้ยังเดี๋ยวมาดูซิว่าได้ยังนะครับ ก็อยู่ใกล้ๆกันเลยเนาะ ก็เป็นก๋วยเตี๋ยวแชมป์เสร็จก็มาร้านนี้ครับ เงียบสนิทนะอุตรดิตถ์เมืองแห่งความสงบสงบเกินไปไหมเนี่ยโอ้โหเงียบกิ๊บเลยฮะ คิดว่าเมืองซอมบี้ บ้านน้อมป้านัน ป้าน้อมป้านันอ๋อป้าน้อมอ๋อป้าน้อมป้าน้อมป้าน้อมรู้จักกับผม ป้าน้อมกับป้านันพี่น้องกันนะครับคนผัดชื่อป้านัน นะครับ ป้าน้อมกับป้านัน เขาอยู่กันสองคนนะครับ กะเพราปลาหมึกครับท่านผู้ชม นี่ผมแนะนำเลยนะหมูกรอบผัดเม็ดมะม่วงโอ้โหอร่อยนะ หมูกรอบผัดเม็ดมะม่วงต้องมาลองนะท่านผู้ชม เผ็ดเปรี้ยวหวาน อร่อยครับ เนี่ยหมูกรอบผัดเม็ดมะม่วงนะครับ โอเคผมได้แล้วกะเพราปลาหมึกครับ เดี๋ยวผมต้องจ่ายตังค์ก่อน50 บาท50 บาทครับ ผมมีเหรียญเปล่า โอ้มี60มี60กะเพราปลาหมึก50 บาทครับท่านผู้ชมมาตรฐานเนาะ เป็นราคามาตรฐานนะครับ ลุงกับป้าก็ผัดกันอันนี้ชื่อป้านัน ร้านป้านัน เฮ้ยป้านันเป็นพี่หรือเป็นน้องป้านอมครับ
อ๋อเป็นน้อง
เอาเป็นน้องเป็นน้องป้านอม ป้านันเป็นน้องสาวป้านอมป้านอมนี่ผมรู้จักมาตั้งแต่โอ้โหผมเป็นเด็กอ่ะ นี่ครับขอบคุณมากครับ นี่กะเพราปลาหมึกได้แล้ว อย่าลืมนะท่านผู้ชมหมูกรอบผัดเม็ดมะม่วงอร่อยอร่อย มีไก่ทอดผัดเม็ดมะม่วงด้วยแต่หมูกรอบนี่ ทีเด็ดทีเด็ด นี่ครับหมูกรอบเอาไปผัดเม็ดมะม่วง เอาละผมได้ของกินละผมไปละ คืนนี้นะครับก็กะเพราปลาหมึกกับเกาเหลาลูกชิ้นแชมป์แค่นี้คนเราอะไรนักหนานะโยมเนาะ แค่นี้ครับคนเราชีวิต อย่าไปติดหรูนะอย่าไปกินอะไรที่มันยากนะกินง่ายๆครับ กินง่ายอยู่ง่ายไว้ก่อนนะครับนี่เห็นไหมเขาก็เปิดร้านง่ายๆนะครับ สบายๆนะครับเห็นไหมร้านสวยน่ารักด้วยนะมาอุดหนุนก็ได้ครับตรงสี่แยกบ้านแขกเนี่ยนะครับมันจะมืดด้วยนะดูดิ มันจะเปลี่ยวเลยนะแต่มาเหอะมันไม่มีอะไรอุตรดิตถ์เมืองสงบนะครับ แล้วเจอกันท่านผู้ชมนะครับโออุตรดิตถ์นะฮะ ดึกดื่นอย่างนี้ก็ หิวสิครับเนาะไปกินกันนะครับกินให้มันหายเศร้าหายทุกข์นะครับกินอิ่มนอนหลับ แค่นั้นนะบายครับ